หัวข้อนี้เป็นเรื่องของ Drop Down List นะครับ เป็นวิธีการกรอกข้อมูลที่สะดวกต่อผู้ใช้ เพราะว่าจะมีรายการข้อมูลให้เราเลือกได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์ลงไป นะครับ อย่างเช่นในที่นี้นะครับ ตัวอย่างในส่วนของเพศนะครับ คลิกที่ช่องด้านหลังจะมีเพศชายและก็เพศหญิงปรากฏขึ้นมา อายุนะครับ ก็จะมีช่วงระหว่างอายุหลาย ๆ ช่วงให้เราเลือก อาชีพนะครับ เลือกได้ แล้วก็ส่วนของรายได้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ สามารถที่จะเลือกได้ทั้งหมดนะครับเอาละครับ ลองมาดูวิธีการสร้างรายละเอียดในส่วนของ Drop Down List กันดูนะครับ คลิกที่ ส่วนของรายละเอียดที่ได้เตรียมไว้ให้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้มีการใช้งานในส่วนของ Drop Down List นะครับ จากนั้นนะครับวิธีการก็เลือกที่ช่องเซลล์ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่เมนูข้อมูลครับ เลือกที่ Validity ครับ 1 ครั้ง จากนั้นนะครับที่แท็บของเกณฑ์นั้น ส่วนของการอนุญาตให้เป็นรายการนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อมูลที่เราจะเลือกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกที่ปุ่มตกลงได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราพิมพ์รายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลองมาดูผลที่ได้นะครับ ก็จะสามารถที่จะเลือกได้ทั้งชายและก็หญิงนะครับ รวมถึงกรุณาเลือกนะครับ ปกติส่วนของกรุณาเลือกตรงนี้จะเป็น default หลักนะครับ ที่จะปรากฏขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ลองดูอีกสักอันนึงครับ ผมจะลองกรอกข้อมูลในส่วนของอายุดูบ้างนะครับ คลิกที่ช่องเซลล์นั้นๆนะครับ ข้อมูล validity แล้วก็เลือกให้เป็นรายการเช่นเดียวกัน แล้วก็ enter ลงมานะครับ สักประมาณ 3 ตัวเลือกแล้วก็ตกลงนะครับ และวิธีการใช้งานก็คลิกเลือกได้นะครับ เหมาะสำหรับการนำเอาไปใช้เป็นแบบฟอร์มนะครับ ที่ใช้ในการกรอกรายละเอียดส่วนตัวนะครับ เอาไปใช้ได้นะครับสำหรับ Drop Down List ครับ